สุดยอดไปเลยช่วงนี้ผมกินอาหารอร่อยมาก
เจริญอาหารสุดๆ
กินข้าววันละ7 มื้อแถมมีของว่างก่อนนอนเล็กน้อยผ่านไปแค่3 วันน้ำหนักผมขึ้นมาตั้ง2 โลแน่
15 โลพี่ไม่ใช่2 โล ผมว่าพี่ควรที่จะออกไปวิ่งลดน้ำหนักบ้าง
เอ้ยไม่จริงหุบปากเดี๋ยวนี้นะแก
Guys บนโลกที่แสนโหดร้ายใบนี้นะครับมีแต่คนจ้องที่จะจับผิดเราเพียงแค่ผมนั้นเป็นคนรักการกินและน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดเดียวทำไมต้องมาบูบี้กันด้วยในวันนี้คุณผู้ชมครับผมจะมาทำในสิ่งที่ผมรักนั่นก็คือการกินต่อไปนี้การกินให้อ้วนจะไม่ใช่จุดเสียหรือข้อเสียอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเรานั้นกำลังเล่นเกมนี้
Get Fat and Roll Race
เป้าหมายของเกมนี้ก็คือการกินนะครับให้ตัวอ้วนเหมือนกับคุณผู้ชายสุดหล่อเท่คนนั้นจะสังเกตได้ว่าเขานั้นน้ำหนัก500 ปอนด์นะครับและหมอนั้นเรียกเขาให้ไปตรวจเบาหวานโดยด่วนแต่เขาไม่สนใจคุณผู้ชมเขาตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองนั้นอ้วนแล้วก็ชนะการแข่งขันกลิ้งในครั้งนี้นี่คุณเห็นผมในสภาพขี้แห้งแบบนี้นะครับผมไม่สามารถเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ได้ถ้าเกิดผมนั้นยังตัวผอมแห้งแบบนี้อยู่ไม่เชื่อเดี๋ยวลองกลิ้งให้ดูนี่เป็นไง กลิ้งปุ๊บโอ้โหจำนวนอาหารลดไปเยอะมากกูได้แค่131ถ้วยถือว่ากากนะครับในโลกของการกินจุเจ้าหมอนี่น่าจะกลิ้งไปได้ประมาณ 10,000 กิโลเมตรนะเมื่อเทียบกับตัวกู
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะเอาแฮมเบอร์เกอร์มานี่เดี๋ยวนี้
เอาละคุณผู้ชมได้เวลาเพิ่มน้ำหนักแล้วทุกอย่างที่มีผมจะต้องจับยัดเข้าปากให้หมด รอก่อนเถอะเจ้าพ่อรูปหล่ออย่ามาแย่งอาหารกูกินนะนี่เห็นไหมตัวผมเริ่มแบบกลมขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับสัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่เริ่มเพิ่มขึ้นสภาพตอนเริ่มเกมตะกี้ของผมนะครับเหมือนคนกินอาหารวันละมื้อและในแต่ละมื้อนั้นเขากินได้แค่ถั่วเขียวครึ่งเม็ด
เป็นยังไงล่ะเจ้าพวกงั่งเป็นยังไงล่ะคนที่ดูถูกฉันตอนนี้ผมเริ่มมีน้ำมีนวลและเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วอิจฉาละเซ่ อิจฉาร่างกายที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้ละเซ่
ไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องลองกลิ้งดู เฮ้ย เว้ยรอก่อนผมจะแพ้ในสิ่งที่ผมนั้นรักมากที่สุดไม่ได้ นะครับ อย่างน้อยๆขอให้ไปถึง 3,000 3,000 No โอเคไม่เป็นไรชีวิตของเราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
No.
ขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนคุณผู้ชมได้ชีต้ามามึงบังกูสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมผมควรที่จะได้เห็นหน้าเขาแบบเต็มๆแต่เจ้าหมอนี่บังผม
สัตว์เลี้ยงตัวที่สอง จัดมาโลด
ปั๊มชีต้าอีกตัวหนึ่งคอมมอน ไม่ไหวแล้วลักคูณ4เลย อยากจะบอกว่าตะกี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมแค่กดเล่นๆเฉยๆคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นนี่ เจอกูโชคดีคูณ4ได้ไฮยีน่ามาแบบ rare ไงสุดยอดเลย นะครับ game pass กูทำงานแล้ว เยี่ยม meerkat เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเกมนี้มันมีแบบ ซื้อ พวก boost ด้วยเหรอวะมันจบแล้วเจ้าพวกหนุ่มน้อย นะมันจบแล้วเดี๋ยวพวกมึงเจอกูนี่ดูกูตัวกูนั้น ขยายมากขึ้นแบบรวดเร็วแล้ว โอ้โห ว้าวตัวใหญ่หล่อเท่เลยแบบมีน้ำมีนวลพอหนุ่มน้อยตอนนี้นายนั้นดูดีมากผมคิดว่าแกพร้อมแล้วก็โดดลงไปเลยว้าวว้าวว้าว this is epic คุณผู้ชม this is epic เวียนหัวแล้วเริ่มเวียนหัวแล้ว เอาวะเอาวะ 29,000 30,000 เยี่ยมไปเลยแป๊บนึงเริ่มแฟบแล้ว ผมใช้พลังงานในร่างกาย burn เยอะไปหน่อยแย่ละ อย่างน้อยถึง 34,000 ไหม ต้องถึง 34,000 คุณผู้ชมต้องถึง 34,000 โอ้โหร่างกายกูโดน burn ถึง 34,000 yes โอเคพอใจผมพอใจละดูดิได้มาเท่าไหร่ 69,000 เกือบ 70,000 นะครับนี่แหละ เกมมันเปลี่ยนแล้ว ผมขอให้ได้ตัวนี้ Neonic ไม่ใช่ Phoenix คุณผู้ชม Neonic ปั๊ม common game pass กูอยู่ไหนทำไมไม่ทำงาน ปั๊มยูนิคอร์นแบบ 3D <laughs> อาหารของพวกแกอย่างนั้นเหรอ เสียใจด้วยนะโดนฉันแย่งหมดแล้วว่าไงพ่อหนุ่มตอนนี้กูนั้นตัวใหญ่กว่ามึงแล้วเฮ้ย เขาผ่านด่านไปอิตาลีแล้วว่ะ เขานั้นได้ไปกินอาหารอิตาลีแล้วมาม่เมีย
Mamma mia!
นี่กูยังได้กินฟาสต์ฟู้ดอยู่เลยเหรอเนี่ย ผมรับไม่ได้คุณผู้ชมครับรับไม่ได้ผมต้องรีบผ่านไปอีกด่านหนึ่งละ เอาละผมจะต้องรีบไปอิตาลีแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว unlock อิตาลีคุณผู้ชม ตะกี้ผมไม่ได้อ่านเอาไว้ถ้าเกิดเรานะครับกลิ้งตัวลงไปไว้ถึง 100,000 ถึง 100,000 ปุ๊บมันผ่านด่านให้เราเลยเดี๋ยวผมจะให้คุณดูเดี๋ยวผมจะให้คุณดู มันจบแล้วมาม่ามีย่า ผมปลดล็อกที่อิตาลีได้แล้วเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดูถ้าเกิดถึง 100,000 ปุ๊บมันผ่านเลย นี่ เห็น 100,000 ตรงนี้ไหม ปะมันไงได้เวลาไปเที่ยวอิตาลีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี่อาหารอิตาลีมาม่าเมีย
Mamma mia!
มันเป็นไอติมอิตาลีเหรอคุณผู้ชมทำไมกูไม่เคยเห็นวะพาสต้าใช่พิซซ่าใช่แต่ไอนี่มันคืออะไร <laughs> บางทีความรู้เรื่องอาหารกูอาจจะมีน้อยกูนั้นกินเป็นอย่างเดียวโอ้เว้ย sticky egg ผมสามารถสุ่มไข่อันนี้ได้
Uncommon
มันไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชม ผมต้องได้ของที่มันดีกว่านี้เดี๋ยววะมึงทำงานจริงไหมเนี่ยผมเซ็งว่ะพอผมมา map ใหม่ตรงนี้นะครับผมต้องมาแย่งข้าวกินกับเจ้าพวกนี้แล้วเจ้าพวกนี้ก็กินจุด้วยฉันจะแย่งอาหารพวกแกให้หมด 300,000 ละน่าจะพอเว้ย ความเร็วสูง เก่งด้วยความเร็วสูง ผมอยากจะรู้นะครับว่ามันตันที่เท่าไหร่จริงๆกูควรไปดูตรงหน้าประตูมันบอกกูอยู่เอ้ย เดี๋ยว ว่าตรงนี้2 ล้านเหรอ farm egg คล้ายๆ farmhouse ปั๊มได้เยติมา uncommon เจอกูกลิ้งตัวแบบมาม่ามีย่า อยู่ที่ 250,000 เอ้าตกตายเลยอย่างนี้เอ้ยทำไมอ่ะ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับคนดีๆอย่างผมด้วยวะกูไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้วะเนี่ยดูดิ เนี่ย lucky คูณ2ก็มีคูณ4โอ้ว้าวโอเค ไม่บ่นแล้วแต่มัน 1% ผมได้แบบฮิวจ์มาว่ะนี่แบบตัวใหญ่นะเว้ยตัวใหญ่เลย เฮ้ยเพื่อนดูสิ่งที่เราได้มาสินี่ฮิว บ้าเอ้ยกูนึกว่ามันตัวใหญ่เท่าเราคุณผู้ชม แต่เอาเข้าจริงมันโอ้โหกูเอาล่ะตอนนี้ผมได้ปลดล็อกโซนอาหารญี่ปุ่นเรียบร้อยถึงแม้ว่าในชีวิตจริงนั้นผมจะไม่ค่อยถนัดจำพวกปลาดิบสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรอยู่เพื่อกินไม่ได้กินเพื่ออยู่นึกออกไหมโอ้ไข่ที่นี่ราคาแพงมากเลยอะ 2.5M เลยเหรอ งั้นเปิดไข่ฟองก็ 700,000 ก่อนละกัน ปั๊ม Legendary Hacker Panda สวยงามมากลูกพี่ ปั๊ม Hacker Squirrel เจแปง เอาละ ผมอยากจะรู้ ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเราจะกลิ้งได้สูงสุดเท่าไหร่ ถ้าให้ผมเดานะประมาณ 500,000 500,000 ไหม ใช่ 500,000 จริงๆด้วย Brick Egg กับราคา 4.9M ถ้าผมได้ตัวนี้มาผมจะรู้สึกดีใจมาก Toy Hydra เรียบร้อยมาละปั๊ม เฮ้ยเอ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 ้ยแกเป็นใครวะเนี่ยแกมาแย่งอาหารญี่ปุ่นของฉันได้ยังไงโอเค that's it คุณผู้ชมครับผมจะให้เจ้าหมอนี่นั้นทนทุกข์ทรมานกับการกินปลาดิบไปแล้วกันผมจะไปเม็กซิโกแล้วเสียใจด้วยโอ้อาหารเม็กซิโกมีพริกอย่างนั้นเหรอมีทาโก้ It's raining taco ขอดูสัตว์เลี้ยง ของคนในที่นี้สิ โอ้โหมีตัวแพงๆ34 ล้านมึงบ้าเปล่าวะ
โอ้ตรงลู่วิ่งตรงนี้เป็นธงเม็กซิโกด้วยผมอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าคุณนั้นจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ถ้าให้ผมเดาคือ1 ล้านนะครับ เอาไปคูณ2กับ Japan ใช่1 ล้านจริงด้วย
อย่างนี้กลิ้งแป๊บเดียวเองดิ ใช่ไหม easy ดิ ผมมองว่าอาหารในตัวเราเว้ยมันมีเยอะเกินไป แล้วการกลิ้งในแต่ละครั้งนะครับ ให้ถ้วยเราน้อยเกินไป มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมนั้นยังไม่ได้โชว์ให้คุณผู้ชมดูเว้ย คือคุณสามารถเอาเงินของคุณนะครับ ไปปลดล็อก Trails ตรงนี้ได้ เหมือนมันจะเพิ่ม speed ให้กับเรา ถ้าผมนั้นยอมเอา 1 ล้านถ้วยของผม equip อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ ผมจะวิ่งเร็วกว่าเดิมคูณ 2.5% นี่คือมึงเร็วแล้วเหรอ ไม่บางทีอาจจะกลิ้งเร็วกว่าเดิมก็ได้อ้าวโว้โว้โอ้ มันเร็วขึ้นกว่าเดิมไหม ผมว่าเร็วขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่น่า funny มากๆเนี่ยครับ คือ boost ที่ผมเติมซื้อมันค้างเว้ย ผมไม่รู้ว่ามันยังทำงานอยู่หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันเกินเวลามาละ ผมเล่นเกมนี้มาประมาณเลยครึ่งชั่วโมงอะ แต่คือมันค้างอยู่ตรงเนี้ย นี่เป็นเงินที่ผมเก็บมาทั้งชีวิตคุณผู้ชม เพื่อที่จะมาเปิดไข่เพียงแค่ฟองเดียว 34 ล้าน ถ้าผมเปิดแล้วผมได้ตัวแย่ๆมา ผมจะเสียใจมาก อย่างน้อยๆ ขอให้ผมได้แบบเกินแลขึ้นไปอะเกินแลขึ้นไป เพราะว่าผมใช้เวลาเก็บนานมากเลยนะ 3 2 1